สวัสดีค่ะ มาพบกับ Kob Madame Belgium นะคะ วันนี้นะคะ อากาศร้อนมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินไปเซเว่นนะคะ เนี่ยเดินไปกับหลานสองคนเนี่ยค่ะ เมืองไทยนี่นะคะ ร้อนระอุมากเลยค่ะ เนี่ยตัวดำหมดเลยค่ะเนี่ย เดินอ่ะ มาแล้วสิเดินตามมาเร็วๆเนี่ยนะเนี่ยนะคะกำลังเดินไปแดด นี่ถ้าไม่กางร่มนะคะ ตัวดำปิดปีเลยค่ะเนี่ย
ผิวพังเลยค่ะ ผิวพังเลยค่ะ
ผิวผิวพังเลยค่ะ ต้องโบ๊ะกันแดดเลยค่ะ
ต้องโบ๊ะปาโบ๊ะเลยค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆป้าก่อนเลยเลยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อาแตมสวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปเซเว่นนะคะ วันนี้จะอากาศร้อนๆมากินไอติมกันค่ะ เดินไปเซเว่นเร็วๆ ตอนนี้กำลังเดินไปเซเว่นนะคะ อันนี้คือวิวหน้าหมู่บ้าน หยุดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยดูรถปะ อันนี้คือวิวนะคะ
ไม่ไหว
นี่คือเซเว่นไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราถ่ายให้ดู
เซเว่นค่ะ
อันนี้เรามาถึงเซเว่นแล้วนะคะ เรามาซื้อไอติมกัน อ่ะหลานๆเลือกเอาจะเอาอะไร เดี๋ยวดูซิมาดูว่ามีไอติมอะไรบ้าง เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอาอัน แซนด์วิชโอริโอ
ตามหลบก่อน
แพนด้า ไหน จะเอาไอติมผีเสื้อ อยากกินกับประกบ
อะไรก็ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวป้าเอาแมกนัมคลาสสิกอ่ะ
อ้าวหยิบผีเสื้อหน่อย
ป้าเอาแมกนัมคลาสสิก
หนูอยากกินไอติมผีเสื้อ
อืม ใช่ ก็หยิบมาสิคะ
อ้าวหยิบไม่ไง
ต้นหยิบให้น้องหน่อย
ไอติมผีเสื้อ
ก็หยิบ มากิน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  หยิบมาไหนไหนใครเอาอะไรโชว์สิ
อีกแท่งหนึ่งน้องเอา
พอแล้วเอาแท่งคนละแท่ง
ใส่ในตู้เย็น
เอาหยิบสิเอาโชว์มาสิ แต่มาเอาแท่งไหนอันนี้เอาเติ้ลเอาแท่งไหนคะ ไหนดูสิ
เดี๋ยว
อันไหนของป้า
มันหักได้ด้วยนะคะ มันหักได้ด้วย นี่ไง
โอเค โอเค อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปจ่ายเงินค่ะ ไปสิเดินไปช่องจ่ายเงิน เท่าไหร่คะ
สามรายการนะคะ
ค่ะ
ชำระผ่าน True Wallet หรือเป็นเงินสดค่ะ
เอาเป็นต้นถือให้ป้า ถ่ายไปไปยืนไกลๆ
ใส่ถุง ใส่ถุงเก็บความเย็นไหมคะ
ถ่ายให้หน่อย ไม่ต้องค่ะเดี๋ยวถือเอง
สามรายการ
ถ่ายเลย
หกสิบบาทค่ะลูกค้า all member ได้ไหมคะ
เบอร์คืออะไร
สะสมแต้มค่ะลูกค้าไม่เสียค่ะ
เราต้องเสียอะไรไหม โอ้ไม่เอาดีกว่า
รับมาหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ค่ะ ไป
ประกบกันเนี่ย
ประกอบมันมืด
สี่สิบบาทเงินทอนค่ะ
มันมืดมากเลย
ตรวจสอบเงินทอนจะใบเสร็จอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
แต่แล้วมันมืด
มันมืด
มาถือมาเลย
มันมืดอ่ะ
เออไม่เป็นไรไปเร็วเร็วถือไอติมมาถือ มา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  ไปสวัสดีค่ะมัน จะมานั่งกินไอติมแล้วค่ะเพิ่งอ่ะ แมกนัมค่ะ
เหมือนของเต้นอะไร
ไหนไหน ไหนดูซิ ไปไปใส่ถ้วยกินไปอ๋อมันเป็นช็อกโกแลตความเย็นมันไม่ถึงไปเอาถ้วยมาเร็วๆ
ของเต็มก็ด้วย
เอาไปใส่นั่นมาเนี่ย ร้อนมากจนจนไอติมละลายค่ะ อืมอร่อยมาก เอาถ้วยไหมยัง เร็วๆ นั่ง
ต้นเปิดให้หน่อย
เร็วๆทำ
ต้นเปิดให้หน่อย
เปิดไหน
ช่องฟิต
เร็วๆสิมานั่งกินเร็วๆ อร่อยอืมเข้ามา ไปนั่งกินเลยเร็วๆทำคลิปอยู่ ทำท่ากินอร่อยเลย
หยิบไหม
ไปเอาช้อนมาใส่ดิครับตักกินได้ เร็วๆเถิบมาใกล้ๆเร็วๆต้น อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
นี่ของหลานเป็นเนี่ย
อร่อย
เถิบมา
เดี๋ยวดู
เอามานี่ก่อนเอาไว้กันก่อน มานั่งกินตรงนี้เถิบมา ต้นเถิบมาเร็วๆกิน
ผมว่าของประกบเนี่ยมันมันมีหนังด้วย
เป็นช็อกโกแลตเครื่อง ไหนของต้นมาโชว์ที่อะไร
ไอติมแพนด้า
ไอติมแพนด้าพอดีมันละลาย มันร้อนมากก็เลยต้องใส่ใส่แก้ว เถิบมาเถิบมาต้น ต้นเถิบมาครับ แจมเถิบมาใกล้ๆบ้าง
อร่อยมากเลยค่ะ
บอกบอกเพื่อนๆซิอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
อร่อยครับ
อืม แล้วร้อนนี้ต้องกินไอติมค่ะ ชอบกินแมกนัมแล้ว เธอจำชอบกินไอติมอะไรคะ
ไอติมผีเสื้อค่ะ
แล้วต้นเหรอคะ ต้นชอบกินไอติมอะไรคะบอกบอกสิ
แพนด้าครับ
อร่อยมากเลยค่ะ
ข้างนอกนะคะ แดดแรงมากเลยค่ะ ผิวจะไหม้หมด ทำหน้าอร่อยอร่อย อร่อยมาก อันนี้อร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ
เติ้ล บอกเพื่อนได้อร่อยไหม
อร่อยครับ
หมดแล้วค่ะ
แล้วมีอีกอันไหม หมดก่อน
จะกินอีก กินอีกก็ ไปเอาละลายแล้วมั้ง
หมดแล้วอ่ะ
เติ้ลอิ่มแล้วแล้วแล้วเหรอครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
อิ่มยัง อืมเอาเดี๋ยว
ยังไม่อิ่ม
เร็วๆเขาไปเอามาอีกไปเอาอีกไหมคะ
อะไร
เอาเร็วมากินมา
จับตรงของน้องนะ
มีหลานอยู่สามคนค่ะ อีกคนนึงเป็นหนุ่มแล้ว อายุสิบห้า เขาก็ไม่ ไม่ค่อยมาสูงสิงเท่าไหร่แล้วค่ะ นานๆจะเข้ามาหาที เพิ่งเพิ่ง
หมดแล้วค่ะ
มันอยู่อยู่นี่ค่ะ อร่อยหมดแล้ว อร่อยมาก ต้นทำอะไรครับ ไตเติ้ล
อ๋อมีไอติมเต็มอยู่อีกแท่ง
ไม่ได้
ให้น้องกิน
อร่อยมากเลยค่ะ
อร่อยไหมคะ
กินหน่อย
อร่อย
เอาไว้พรุ่งนี้ค่อยกินอีกเนาะ ต้นมานั่งนี่
กินหน่อย
เออค่ะค่ะนั่งนี่ มานั่งนั่ง มา
อื
ไปทิชชู่มาก่อน
นั่งกัน
ม
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวค่อยเช็ด อร่อยมาก
แต้มขอกินผีเสื้อได้ไหม
ได้ได้ไปเดี๋ยวพี่ เดี๋ยวป้าซื้อให้อีกมานั่งในใกล้ๆตรงนี้ไม่ต้องเช็ดมานี่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวป้าทำให้ พรุ่งนี้นะคะเดี๋ยวเราจะพาหลานๆมานั่งกินอะไรนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคอยติดตามนะคะถ้าเกิดชอบก็อะไรนะคะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
แชร์กด subscribe
ให้พวกเราเลยนะครับ
ให้เรา